นวัตกรรมใหม่ๆจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีความคิดริเริ่ม
คือตอนแรกที่เราทำเนี่ยเราทำอยู่กับทางอาจารย์สองท่านที่บอกคืออาจารย์ ธงชัยพุทธทองศิริแล้วก็อาจารย์ณภัทรพีนะคะแกช่วย ลองทำตัวอย่างขึ้นมาว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้มันไม่เป็นน้ำมันงาแล้วมันออกมาเป็นนม ก็ทดลองอยู่ประมาณสองปีเต็มๆเลยคือผิดบ้างถูกบ้างรสชาติไม่ได้บ้างไม่เป็นน้ำนมบ้างเป็นน้ำมันบ้างหรือว่าไม่สามารถคือโจทย์เราเนี่ย คือถ้าเราคั้นสกัดสดๆทานเนี่ยกลุ่มผู้บริโภคก็จะได้แค่กลุ่มเล็กๆแต่ถ้าเราสามารถตอบโจทย์ให้มัน อายุการจัดเก็บนานเป็นระบบ ยู เอช ที เนี่ยสามารถที่จะส่งออกแล้วก็ขายทั้งในประเทศได้เนี่ยอันเนี้ยถึงจะตอบโจทย์เราด้วยให้เป็น mass product เหมือนกับถั่วเหลืองหรือเหมือนนมอัลมอนด์คืออัลมอนด์เราก็ต้องไปนำเข้ามาจากต่างประเทศแล้วก็มาผลิตงาเนี่ยเป็นงาของไทย เราก็ควรที่จะสามารถผลิตให้ได้ในแบบเดียวกันสเกลเดียวกันการเก็บรักษา หรือว่า nutrition ก็ควรที่จะมีประโยชน์ อยู่ในนี้เหมือนกัน
จากความคิดริเริ่ม การลงมือ จากนั้นก็ต้องได้รับการสนับสนุนด้วยเช่นกัน
พอเราได้เป็นผลิตภัณฑ์น้ำนมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะต่อยอดเนื่องจากว่ามี request มาจากทางต่างประเทศว่าแล้วเราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหมสมมติเขาไม่อยากขนที่เป็นน้ำ แล้วเราจะทำเป็นอะไรได้บ้าง เราก็อยากทำเป็น powder เป็นนมผงเพราะเด็กก็ทานได้ carry ไปไหนก็ได้เป็นซองไม่ต้อง carry น้ำเยอะๆหรือว่าทำเป็น concentrate ก็คือแบบเข้มข้น สูงเอาไว้ใช้สำหรับในอุตสาหกรรมอาหารไปเป็น ingredients ใหม่ๆให้กับอุตสาหกรรมอาหารที่เขาต้องการ plant based ที่ดีเอามาตอบโจทย์ทดแทนนมวัวที่เขาใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลต ตอนนี้ก็จะมีช็อกโกแลต plant based ออกมา แล้วก็ไม่ใช่ plant based ทุกตัวที่จะทำได้อย่างไอศครีมหรืออะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยอยากได้ ingredients ใหม่ๆเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเรามาคุยกับทาง เอ็น ไอ เอ ว่าเรามีโปรเจกต์แบบนี้เราได้รับการติดต่อมาจากต่างประเทศแบบนี้ให้เราทำวิจัยเพิ่มขึ้นก็เลยเป็นที่มาที่ทาง เอ็น ไอ เอ เข้ามาช่วยสนับสนุนในการทำตัว น้ำนมงา concentrate ก็เราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบเรื่องของทีมที่เข้ามาช่วยดู แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็เลยได้เอาไปคุยกับ ทางต่างประเทศก็อันนี้อยู่ระหว่างที่เราทำ เอ็น ดี เอ กับทาง โรงงานใหญ่แห่งหนึ่ง ของต่างประเทศว่าเราจะใช้ตัวสกัดพวกนี้ค่ะในการเป็น ingredient
งานวิจัยนั้นมีอยู่มากมาย แต่จะทำอย่างไรที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้ประสบผลหรือเกิดเป็นรูปธรรมและต่อยอดให้กับธุรกิจได้
พอเรา ลองผลิตแล้วได้รสชาติได้ เ, เรื่องของ shelf life ที่ต้องการ แต่เราก็ยังไม่เคยไปผลิตในสเกลเครื่องจักรโรงงานจริงๆ อันนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เราต่อยอดมาว่า แล้วเราจะเอางานวิจัยที่อยู่ใน lab ของมหาลัยเนี่ยค่ะ ไปต่อยอดให้เป็นอยู่ในสเกลของโรงงานจริงๆ ได้ยังไง ตัว barrier ต่างๆ ไม่เหมือนกัน เครื่องจักร scale size ความรู้ต่างๆของที่เราย้ายไปทำในสเกลจริงเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน อันนั้นก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราก็ใช้เวลาอีกเป็นปีในการที่จะเรียนรู้ว่า อ๋อ พอเรามาผลิตจริงนะ มันแตกต่างจากที่อยู่ในห้องแลบ
นมจากสัตว์และนมจากถั่วเหลืองนั้นมีคุณค่าทางอาหารที่ใกล้เคียงกัน และในขณะเดียวกัน นมจากธัญพืชชนิดอื่นก็มีคุณลักษณะที่แตกต่างกันออกไป แต่อะไรจะตอบโจทย์ความต้องการและเป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภคได้
พัฒนาต่อแน่นอนค่ะ เพราะว่าในเมื่อว่าเราเป็นเจ้าแห่ง งา เราจะมี by product ของเราที่ยังเหลืออยู่ เรา once ที่เราได้เป็นน้ำนมออกมาแล้วเนี่ย คราวนี้เราเอาไปใส่ในอะไรก็ได้ละ ที่เราจะพัฒนาต่อไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องของเบเกอรี่ นะคะ แล้วก็เรื่องของแป้งงา เพราะเรามีกากงาอยู่ แป้งงานี้ก็ยังไม่มีใครทำที่ปกติแล้วเนี่ยแป้งงาในตลาดที่เขาทำเนี่ยคือเขาเอาพวกน้ำมันออกไปหมดแล้วค่ะ เป็นกากที่เหลือแบบกากจริงๆ เป็นกระเปาะเป็นเปลือก แต่ว่าของเราเนี่ยโปรตีนอยู่ในนั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือโปรตีนอยู่ในนั้นเยอะมากมากกว่าในนมเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงกับตัว ตัวกากตัวนี้ เราต้องการที่จะเป็น zero waste company ด้วย คือได้น้ำนมมาละ กากที่เราได้ออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำเป็น sesame flour sesame chip เราทำชิปสำหรับคนออกกำลังกายสำหรับเด็กขนมที่เด็กทานแล้วมีโปรตีน มีแคลเซียมอยู่ในนั้น
งาถือว่าเป็นพืชตระกูลน้ำมัน ดังนั้นสิ่งที่ท้าทายที่สุดคือการทำอย่างไรให้พืชน้ำมันกลายมาเป็นเครื่องดื่มที่เรียกว่านม
นมเราใช้การสกัดแต่ไม่ได้เป็นน้ำมันออกมา จะได้ออกมาเป็นน้ำสีขาว หรือว่าน้ำสีดำเหมือนกับตัวน้ำนมเลย ซึ่งสามารถมีน้ำมันงาอยู่ในนั้นเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมาก
งามีประโยชน์มากกับร่างกายของเรา แต่ข้อเสียหลักๆก็คือ พวกมันไม่ค่อยอร่อยถูกปากนัก การที่จะสามารถรับประทานให้ได้จำนวนที่เกิดประโยชน์ได้จึงเป็นไปได้ยาก
ก็คือแทนที่เราจะต้องแบบ ที่เขาแนะนำให้เรามาทานน้ำมันงาวันละช้อนทานน้ำมันมะพร้าววันละช้อนซึ่งมันเป็นไปได้ยากไม่ว่าจะคนแบบรุ่นเด็กๆก็ยิ่งทานยากเข้าไปใหญ่เลย คือมันฝืน วิธีกินแต่ถ้าเป็นนมเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยทานได้เด็กก็ทานได้เด็กที่แพ้ตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์เยอะมากแล้วแพ้เยอะขึ้นทุกๆวัน เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพวกเนี้ยเราควรที่จะเอามาช่วยพ่อแม่คนที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่างาเนี่ยมีประโยชน์มาก ถึงต้องไปซื้อเป็นแคปซูลซื้อเป็นรูปแบบของยาแคปซูลที่เป็นน้ำมันงาค่ะ ที่เขาขายกันอยู่ในท้องตลาดคือทานไม่ว่าจะทานเพื่อช่วยเรื่องผมผิวหรือทานพวกเรื่องอาการปวดข้อปวดเข่าเนี่ยเราต้องไปซื้อน้ำมันมา แต่ในน้ำนมของเราเนี่ยมีน้ำมันอยู่แล้วนอกจากน้ำมันเราก็ยังมีวิตามิน อี มีแคลเซียมมีอย่างอื่นที่มากกว่าที่อยู่ในแค่น้ำมันงา
ปัญหาของเกษตรกร เกิดขึ้นซ้ำๆมาเป็นเวลานาน ต้นทุนการผลิตและราคาขายที่ได้ไม่สอดคล้องกัน พืชผลทางการเกษตรล้นตลาดอยู่เสมอ
คือพอเรา คิดว่าเราจะต้องทำยังไงให้เราสามารถที่จะรับซื้อคือเกษตรกรเนี่ยเขามีความตั้งใจว่าถ้าเขาปลูกออกมาแล้วนะเขาก็อยากจะขายให้ได้แล้วเขาก็จะตั้งใจดูแลตัวผลิตภัณฑ์ตัวพวกนี้ให้เป็นอย่างดี และเราก็อยากจะได้อยู่แล้วแหละของที่มา supply แต่เราก็ต้องมีโจทย์ว่าแล้วเราจะทำยังไงจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่สามารถที่จะทำให้เรากลับไปส่งเสริมเขาได้รับซื้อเขาได้ไม่ว่าจะราคาเป็นเท่าไหร่ขึ้นลงยังไงหรือปริมาณฤดูกาลนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยเราต้องพร้อมที่จะ support เกษตรกรเพราะฉะนั้นเราก็เลยออกมาเป็นน้ำนมซึ่งมันใช้งา pure ๆแปลว่าเราสามารถที่จะรับซื้อเขาได้เยอะ ในเวลาเดียวกันเนี่ยเราต้องพยายามทำให้ Product เราเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก แล้วถ้าเกิดของเราขายได้ดีเราสามารถกลับไปคุยกับเกษตรกรสามารถกลับไปบอกเขาได้ว่าอ๋อด้วยมาตรฐานแบบนี้นะคุณจะต้องปรับให้ได้เป็นแบบนี้นะแล้วเราจะสามารถขายได้ เพิ่ม value ให้กับเขาเนี่ยได้เป็นกิโลละเท่าไหร่
งามีราคาสูงพอสมควรในตลาด และแม้ที่ผ่านมานั้น งานำมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์ได้มากกว่าแค่ทำน้ำมัน แต่การหาเส้นทางการตลาดใหม่ๆ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับงานั้น ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดี
งาเนี่ยเป็นพืชที่มีประโยชน์สูง แล้วก็ราคาสูง แล้วเราก็สกัดมาจากงาล้วนๆ คือถ้าเราลองไปเห็นในตลาดอะค่ะ ทุก เอส เค ยู ไม่ว่าจะเป็นนมถั่วเหลือง นมแอลมอนด์ นมวัว หรือนมทุกชนิดจะต้องมีหนึ่ง เอส เค ยู ของแต่ละแบรนด์ที่ใส่งาดำลงไป ทุกคนก็จะบอกว่า อ๋อ ฉันดื่มนมงาดำ นมงาดำ แต่นั่นคือไม่ใช่ อย่างเช่น แบรนด์หนึ่งที่เป็นนมถั่วเหลืองผสมงาดำ แต่เราก็จะคุยกันว่านี่นมงาดำ ทั้งๆที่ใส่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะว่ามันเป็นของที่อย่างที่บอกเป็น superfood มี value พอเราใส่เข้าไปแค่เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ product นั้นก็จะมีมูลค่าขึ้นมาทันที
ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อมีคนให้ความสนใจในผลิตภัณฑ์ที่ทำจากงามากขึ้น ผลที่ได้เกษตรกรผู้ผลิตงาก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
เราก็อยากจะพาแบรนด์เซซามิลนะคะ ให้เป็นแบรนด์ระดับโลก เพราะว่าตอนนี้ plant based ทุกอย่างคือ matching กับเวลามากๆ เรามีผลิตภัณฑ์ที่ดี เรามีวัตถุดิบที่ดี เราก็อยากจะสร้างแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของคนไทย เพื่อที่จะไปสู่ระดับโลกให้ได้
จากธัญพืชเมล็ดจิ๋วสู่การทุ่มเทและค้นคว้า จนเกิดนวัตกรรมใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าทั้งทางโภชนาการและเพิ่มมูลค่าให้กับระบบเศรษฐกิจ ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแต่จะสร้างชื่อเสียงให้กับผู้คิดค้นเท่านั้น แต่ทั้งหมดนั้นจะคืนกลับไปสู่ต้นทาง คือเกษตรกรผู้เพาะปลูกงาอีกด้วย จากก้าวเล็กๆก้าวหนึ่งของการร่วมมือกันโดยผู้ริเริ่ม ค้นคว้าและสนับสนุน เส้นเลือดแขนงนี้จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชาติต่อไป